นะเอื้อยหามือ
หามื้อไว้บ่
เดือน11แหละออกเอื้อย11แหละเอื้อยสิหามือ
อ๋อออกเดือน11ออกมาได้เป็นหามื้อเลย
แม่นหามือไว้แล้วเดือน12มันสิแบบมือฟูมืองามมือจุบมืองามมันถึงมือยังหั่นนะ
อ๋อ แม่นเนาะ โดย
แล้วเอื้อยก็ประมาณ
ต้องคิดไล่มันก่อน กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่ เฮือนของน้องเดือนน้องนุ่งเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็มานำกันสองคนกับบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางบ่าวจิตบ่าวตาบ่าวคำบ่าวเวียดเพิ่น ก็ไป งานของเพิ่นแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือบ่ได้ขึ้นมานำกันมื้อนี้พี่น้องเนาะโดย ถือว่ามาฮอดแล้วก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนนี่ก็คือ สิตกนี่แหละพี่น้องเนาะ เห็นมิดไฟฟอยลงมาว่าซั่นเนาะโดย วันนี้ก็ขึ้นมาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็สองมื้อแล้วเนาะที่ว่าบ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เป็นจังใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือสีลมๆแน่พี่น้องเนาะถ้าบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ โดยไปกันเลยเนาะพี่น้องเอาสบายดีครับ น้องเตสบายดีโอ้ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ หืม
นั่งลง
<laughs> สบายดีบ่ล่ะ โอ้ย ผู้พี่น้องเอ้ยทางไอ้เบียงประเทศหยังเด้เนาะ เปิดชดอยู่ว่าซั่นโอ้ยสบายดีเด้อเอ้ยเด้
โดยสบายดี
อ ปลาเฮ็ดกินหยังเนาะบ้านนี้
แกงปลาหน่อย
อ๋อแกงปลาพี่น้อง
โอ้ย
กำลังโพกำลังเดือดเด้นี่
เด้อ
เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ปลามาใช้เอื้อนะ
ซื้อ
ชื่อเอาบ่
แม่นเพิ่นไปเลาะขาย
โอ้
คนเขาขายตลาดแล้วก็รับซื้อยังว่างนี่
โดย
เอามีหน่อไม้คือเก่าแล้ว
บ่มีบ่ช่วงนี้
แม่น
บ่นึกว่าแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นอยาก
บ่ได้กินแกงหน่อไม้หลายมื้อเลยคิดอยากได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
คือว่าแต่ช่วงนี้ก็ แบบมันเบิดหน้าฝนแล้วเนาะเอ้ยหน่อไม้ไร่มันก็บ่อยากป่งบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
โดยแม่น แม่นบ่อยากมีปานใด มื้อหน้าก่อนถ้าน้องมาอีกสิไปหาท่าได้อยู่พอแกงหน่อย
โดย
เอาไปบาทหนึ่งนั่นได้อยู่พอแกงบ่ได้คือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้นะ
โดย
บ่ได้ต้มบ่ได้ ได้พอแกงกันได้ก็ได้
เฮ็ดกินเที่ยงบ่คือเฮ็ดกินตอนเช้า
เที่ยง
ตอนเที่ยงเนาะ
แม่น
โดย
ประหยัดหมอนเอื้อย หาตาเฮ็ดกินลูกมาแต่โรงเรียน
ทางน้องเดือนเพิ่นไปใช้เอื้อยมื้อนี้
ไปรับจ้าง
ไปรับจ้าง
แม่
งานหยังน่ะ
รับจ้างเกี่ยวข้าว
รับจ้างเกี่ยวข้าว
โดย
โอ้ ไปผู้เดียวบ่
ไปกับน้าสาว
ไปกับน้าสาวเพิ่น
แม่น ไปกับน้าสาวเพิ่น
ไปแต่เช้าพุ่นเนาะ
แม่นหลายมื้อเติบแล้วเพิ่นไปนะ
เพิ่นไปทุกมื้อบ่
แต่มื้อวันคานพุ่นโดย2-3มื้อแล้วไปตลอด
เพิ่นไปเกี่ยวข้าวนี่คือแบบไปแล้วเป็นแบบเหมาบ่คือรายวัน
บ่หลายวัน
รายวัน
โดย
วันหนึ่งจักพันเด้อ
เดี๋ยวนี้หาว่า
แม่น
50
วันหนึ่ง50,000
แม่น
โอ้
วันนี้50,000
กินอยู่นำเพิ่นบ่
แม่น กินอยู่นำเพิ่น
อ๋อกินอยู่นำเพิ่น
โดย
มื้อหนึ่ง50,000เนาะ
โดย
เกี่ยวข้าวในคนในบ้านนี่บ่
แม่น
โอ
ในบ้าน้นี้ขี่รถไถไป
โดย เพิ่นก็บ่อยู่นะน้องเดือนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ต้องไปหา
อยู่
รับจ้างเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
อยู่กะอยู่ซื่อๆเอื้อยก็อยากไปอยู่มันน่ะเอาลูกไปนำก็ได้อยู่มันน่ะ อันเตโซบัดเขาโรงเรียนแล้วก็บัดยากให้แม่ตู้ได้เฮ็ดกินแล้วก็มาส่งให้เพิ่นน่ะนะ
โดย
ว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองบ่เป็นน่ะนะ
เอ้าบ่มีผู้ใดอยู่นำเพิ่นบ่
เอากะมีน้องลูกไผ่เพิ่นนั่นแหละน้องไผ่ข้อยนั่นแหละ แต่เพิ่นกะไปเกี่ยวข้าวคือกัน
ไปเกี่ยวข้าวเนาะ
โดยเพิ่นเกี่ยวข้าวนาอันลุงปันให้ นาบ่ได้หลายดอกนาก็6ไร่7ไร่น่ะไก่สิแล้วแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เกี่ยวเลยก็ตีไปนำ
โดย โอ
ตากแด้ดก็มื้อสิกินไปนำ
โดยได้กินข้าวไหม้ได้ทางนี้เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยนี่ยังอยู่พี่น้องเอ้ย
กินแน่เนาะมันบ่มีหั้นแหละมันก็กิน เฮาบ่มีได้สนะมันฮ้อนแล้วก็ต้องได้กินเนาะ
เฮา ต้อง มันแก่มันชุกก็เกี่ยวมาสีมาตีนแน่เนาะ
แม่นเกี่ยวก็กินโดย ฟาดแล้วก็ ตากแดดแล้วก็กินไปเลยสีไปเลย
ใครแต่ว่าฝนบ่ตกเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ครึมๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าพยากรณ์อากาศเพิ่นน่ะตามเบิ่งในโทรศัพท์น่ะ มีผลเด้อเอ้ย
โอ้
เนาะ
เนาะเพิ่นคือหน้าหลายเด้เนาะ
มีผลพี่น้องเอ้ย
ยานตกห้ำเขาเพิ่นนะวะ อันนี้น้องเดือนไป วานชื่อเนี่ยมาอันนี้คืนนี้นอนบน รถไถเพิ่นแบบเพิ่นสิง้อเที่ยวมาส่งใกล้นะ
โดย
เพิ่นเอาไปฮับแล้วก็เกี่ยวได้หลายมื้อก็ว่าเมื่อยแล้วก็เมื่อบาดเดียว
โอ้
เลยเพิ่นไล่เอาเพิ่นว่า
คือไปนอนอยู่พุ่นเลย
แม่น
โอ
ให้เขาก็เอามาว่าให้เงินก็เอาลูกเอ้ยพอเฮาได้กิน
้ โดย แล้วแต่เพิ่นสิให้เนาะ
แม่นแล้วเพิ่นว่า รายวัน50,000เพิ่นว่า สมมุติว่า ให้เขาก็มื้อนึงมื้อทางสี มื้อหนึ่งน่ะถังหนึ่งโด
มื้อทางซี ทางซีหันใหญ่เฮานี่บ่คือแนวใด
บ่ถังสีอาบน้ำเด้ๆถังซ้ำนั่นล่ะ
อ๋อเป็นข้าวเปลือกบ่นั่นคือเป็นข้าวสาร
แม่นเป็นข้าวเปลือกเพิ่นไล่
เป็นข้าวเปลือก
แม่น เงินนั่น50,000เพิ่นว่า
โดย
ເພິ່ນໃຫ້ແບບໃດກໍເອົາ.
ຖືວ່າເພິ່ນໄປກັບນ້າສາວເພິ່ນບໍ່?
ໂດຍ ໄປກັບນ້າສາວເພິ່ນນັ້ນລະ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າຢູ່ບັດຄືຊິແບບ
ເຮົາບໍ່ມີວຽກ
ບໍ່ມີເນາະ ບໍ່ມີວຽກເຮັດນຳເຮືອນມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຕ້ອງໄປ ໂດຍ.
ກໍຄືຕ້ອງມີຜູ້ຈ້າງເຮົາກໍໄປ.
ແມ່ນ. ເອື້ອຍນີ້ກໍໄປຢູ່ ມັນຫາກຂານຳເຕໂຊຮຽນ.
ອໍ ຢາກໄປຢູ່ ແຕ່ວ່ານຳລູກຮຽນເນາະ.
ແມ່ນ ແລ້ວກໍຢາກເຮັດກິນມາສົ່ງໃຫ້ແມ່ຕູ້ ອັນນີ້ກໍເຮັດກິນ ແລ້ວກໍສັກໜ້ອຍກໍມາສົ່ງໃຫ້ເພິ່ນ.
ອໍ ຄືມາແກງປູແກງປາຊີ້ແລ້ວກໍເມືອສົ່ງໃຫ້ແມ່ຕູ້ບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ.
ແລ້ວມາສົ່ງທາງນ້ອງເພິ່ນເຂົ້າໂຮງຮຽນເລີຍ.
ແມ່ນ.
ຄືມື້ນີ້ເອື້ອຍທາງບໍ່ໄດ້ນອນຢູ່ນີ້ບໍ່ຊະ?
ບໍ່ນອນ. ນອນແຕ່ບິດຫັ້ນບໍ່ໄດ້ນອນ ເພາະວ່າທ່ຽວເມືອເບິ່ງເພິ່ນ ອັນນີ້ເພິ່ນໄຄແດ່ແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນຢູ່ກັບລູກຊາຍເພິ່ນ.
ອໍ
ລູກຊາຍເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກເຕັມປານໃດລະ.
ກໍຄືຜູ້ຍິງແດ່ເນາະ. ຜູ້ຊາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອໍ
ບໍ່ຢາກເຕັມ ເພິ່ນບໍ່ ແບບເພິ່ນບໍ່ຮູ້ທຳມາຫາກິນນະນະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນແບບມີແຕ່ຄັນມີເອື້ອຍນ້ອງເອົາມາໃຫ້ ເພິ່ນກະເຮັດກິນໃຫ້ແມ່ກິນຢູ່. ເພິ່ນກະໄປຕາມພາສາຂອງເພິ່ນ ແບບມັນເປັນຄືແບບສະໄໝດຽວນີ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄົນຫັ້ນນະ ໄປ ລາງເທື່ອເພິ່ນກໍໄປຫັກໜໍ່ໄມ້ຂາຍ.
ຕົກບັດແດດເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເພິ່ນໄຄແດ່ແລ້ວກໍປະເພິ່ນ ເອື້ອຍກໍແບບຢາກ
ຄືທາງໄປ ທາງນ້ອງເດືອນໄປນະ ໄປກັບນ້າເອື້ອຍຫວັນບໍ່?
ແມ່ນ.
ອໍ
ສະຫວັນນັ້ນລະ.
ໂດຍ ໂດຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ນັ້ນກະເນາະ ທາງເອື້ອຍຫວັນເພິ່ນ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃດ ຕ້ອງໄດ້ໄປນຳກັນຕະຫຼອດນະ.
ຖືວ່າເປັນຄູ່ຄ້າກັນເລີຍບັດນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ ທຳອິດກໍບໍ່ໄດ້ໄປນຳກັນຢູ່. ທຳອິດ
ອັນນີ້ເປັນຄູ່ຄ້າກັນແລ້ວ ໄປນຳກັນແລ້ວ
ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໄປນຳເນາະ ມັນກໍຄົນລະທາງ ເພິ່ນກໍມີໄຮ່ມີນາ ກ່ຽວເຂົ້າເພິ່ນເອງ. ບັດນີ້ຢູ່ນຳ ຄືວ່າຢູ່ເຮືອນແມ່ຕູ້ແລ້ວກະມັນຄວາມຜູກພັນກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ຄວາມຜູກພັນກັນ ແລ້ວກໍທຳມາຫາກິນຫຍັງກໍຕ້ອງໄດ້ໄປນຳກັນ.
ມາຕ້ອງໄປຮ່ວມກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຮົາຫາກິນມາໝ່ອງດຽວເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ຫາກິນມາໝ່ອງດຽວ ກໍຕ້ອງໄປນຳກັນຕະຫຼອດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນໄດ້ກິນເຮົາກໍຕ້ອງໄດ້ກິນຫັ້ນນະ. ບໍ່ໄດ້ກໍສູ້
ຄືໄດ້ຍິນວ່າມື້ນັ້ນເນາະ ໂດຍ ທີ່ວ່າ <laughs> ໄດ້ຍິນທາງເອື້ອຍຫວັນວ່າ ທາງເອື້ອຍຕຽມຜ້າຜູກແຂນຊິ <laughs> ຕຽມຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ເຫັນຝ້າຍຜູກແຂນບໍ່ເອື້ອຍ?
ໂດຍ ວ່າເອົາແມ່ໄປໂຮງໝໍແລ້ວ ອັນນີ້ນັ້ນ ອັນເຮົາຂີ່ລົດເມືອເນາະ.
ໂດຍ.
ລົດເມືອແລ້ວບັດລົດນັ້ນບັດເພິ່ນມາຈອດ ບັດມີຂາຍຮ້ານຂາຍຂັນໝາກເບັງນຳ.
ເອົາ ຢູ່ຮ້ານເພິ່ນນັ້ນບໍ່?
ຢູ່ຮ້ານເພິ່ນນະ ລົດຫັ້ນຈອດຢູ່ຫັ້ນ ລົດທີ່ໄກຂີ່ເມືອຫັ້ນ ແລ້ວບັດນີ້ຝ້າຍຜູກແຂນຫຼາຍໆ ເພິ່ນຂາຍ ເຮົາເລີຍຄິດຢາກໄດ້ເດ້ວ່າ.
ໂດຍ.
ແຕ່ສະຫວັນວ່າເຈົ້າຈະໄດ້ໄປເຮັດຫຍັງ ຂ້ອຍຈະໄດ້ໄປຜູກແຂນວ່າຂ້ອຍຂຶ້ນເຮືອນຂ້ອຍ ຂ້ອຍ
ອໍ โดยโดย
เนาะ แบบว่าเฮาคิดอยากให้มันฮอดจุดนั้นน่ะนะเนาะ
โดยโดย
ความฝันน่ะนะโดย
คือต้องอยากถ้ามีจะเตรียมไว้ก่อนเนาะ
แม่น แบบอยากให้มันฮอดจุดนั้นแต่ก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายโดยเรื่องเฮ็ดเฮือน
โดยค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเป็นเฮือนเป็นชาตินี่มันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ
แม่น
เออพี่น้องเอ้ยคือแบบใดซะเอื้อยคือแบบถ่ายบิดออกพรรษาก่อนบ่คือแนวใด
แม่น จักหน่อยก็วิทย์แล้วเนาะเดือนนี้ก็สิเบิดแล้ว
อ๋อ อันยัง สิเบิดแล้วเนาะ
โดย
ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยหม้อจอจั่นมาแล้ว
โดยใกล้แล้ว โดยจอจันแล้ว
ใกล้สิ
โดย
<coughs> เป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ
แม่นจะหน่อย
คือทางสร้างเฮานี่ตกลงกันเรียบร้อยแล้วบ่
ตกลงโดยว่าแสนเพิ่นว่า สร้างแก้วเพิ่นว่า
สร้างแก้วบ่
โดยเดี๋ยวก็ดีใจอะสบายบ่ได้หายากสร้าง
โอ้ โดยโดย
แก้วเพิ่นว่าสิมาอยู่เพิ่นว่า บ่าวแสนเพิ่นเว้าโดยเอื้อยก็บ่ได้ลมเองเนาะมีแต่บ่าวแสนเพิ่นจัดการให้
สร้างแก้วเพิ่นเนาะ เออ
นี่ก็เอื้อยก็หาก็สั่งไม้แบบไม้เทคาน
ไม่บ่
โดยเพิ่นยังบ่แล้วอยู่
ยังบ่แล้ว
แม่น
อ๋อ
สั่งไม้เท
สั่งมาหลายดีบ่เอ่ย
บ่
จักแผ่น
12แผ่นบ่าวแสนว่า 12แผ่นโดย
12 แผ่น เพราะว่าไว้มาแบบ ไว้ที่เพิ่นเทคานเนาะเพราะว่าต้องใช้แป้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น โดยไม้แป้น
เอ อก็คือ
4 เมตรในการหนาเช้า โดย
โดยโดย
เพิ่นท่านได้มาส่งอยู่
โอ้ยถือเบิ่งนี่
สองสามมื้อเพิ่นว่าแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งสิมันสิบ่เห็นเสาเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย
โดย
ใกล้สิได้ย่อแล้วว่าซั่นเนาะ
ใกล้แล้วโดย
แต่พื้นที่เฮาได้ซะเอื้อย พื้นที่เฮาได้ซะแบบ
แถวนี้หั่นละเนี่ย
ยังสิจัดใหม่อยู่บ่
ยังสิจัดอยู่โดย
อ๋อเพราะว่ามันเริ่ม
ขอโทษเลยแต่ไอก่อน
โดยโดย เพราะว่า พื้นที่เฮานี่ก็ยัง บ่ทันได้กะเกียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเสานี่ก็โอ้ผู้หญ้าขึ้นท่วมเบิดได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
แล้วว่าสิเอา
เฮ็ด
ต่อตัวนี้ออกอยู่เนาะเอาต่อไม้ไผ่นี่
ต่อไม้ไผ่บ่นี่บ่
โดยตัวนี้อย่างนั้นนี่เดี๋ยวว่าจะเอาออก
เอานี่บ่
โดย ถ้าพวก
มัน
สาววันมาแล้วก็ลูกมาแล้วก็อยากพากันถากอันนี้แหละ
อ๋อต้องให้เอาออกก่อนนี่เนาะ
โดย
เพราะว่ามันต้องยื่นมาพี่แล้วเนาะ
มันแคบหลายโดยแม่มันแคบเพราะว่า
อ๋อ
เขาจึงยื่นออกพุ่นกับมัน
มันไกลทางโพด
ไกลทางโพดกับมัน
แม่น
ซึ่งสอกกันสายไฟลายเขาอะ
อ๋อเชิงสายไฟโพด
แม่นเอ่ยว่าซึ่งสายไฟโพดแล้วว่าจะเอาต่อตัวนี้ออกเอ่ยว่าแต่กาอยากให้ลูกมาจากเกี่ยวข้าวก่อน
โดยโดย
ให้น้องเดือนแล้วก็สวรรค์ให้เพิ่นซอยอยู่ลมกับเพิ่นอยู่
โดยโดย
โดย
โอ้เพื่อสิออกอันน่ะเบิดกอนี่
โดย
ใช้เวลานี่มื้อหนึ่งบ่แล้วได้นี่เนาะ
โดยโอ้หลายมื้อแหละ
โอ้หลายมื้อได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ประมาณ 2 มื้อ
มันเป็นไม้ที่มีหนามเนาะ
แม่เนาะเขาต้องเอา
อ๋
ຕ້ອງໃຊ້ເວລາແບບ ເຮົາຄ່ອຍ ເຮັດເນາະ.
ໃຊ້ເວລາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ອຍເຮັດໄປເລື້ອຍ
ແມ່ນ ເຮົາຄ່ອຍສ້າງໄປເລື້ອຍໆ ມັນບໍ່ຄືແບບຕົ້ນໄມ້ເຮົາລ້າໆເນາະ.
ໂດຍ.
ຂອງໄມ້ໄຜ່ມັນຢາກຝົນຍາກແດ່.
ຝົນຕົກເລີຍເອື້ອຍນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ປອກໆແປກໆແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂອ້ຍ
ເວົ້າເມື່ອກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຜູ້ໄປກ່ຽວເຂົ້າກໍຖືວ່າລຳບາກແດ່ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອີ.
ອີຫຍັງເນາະ ແດດສະບາຍແລ້ວ ວ່າຕົກໃໝ່ແລ້ວ.
ຕົກໃໝ່ອີກແລ້ວ.
ເປັນຈັ່ງໃດເດ້ບັດນີ້ເນາະ ຜູ້ກ່ຽວເຂົ້າ.
ອໍ ຄືທາງຊ່າງນີ້ເປັນທາງຊ່າງແກ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ໄດ້ຍິນວ່າແສນເພິ່ນເວົ້າ ເອື້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ດອກ ເອື້ອຍກໍໄດ້ ມີແຕ່ເພິ່ນລົມໃຫ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນຈັດການໃຫ້ເອື້ອຍນະ. ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ຫຍັງເລີຍ.
ໂດຍ.
ຊາວບ້ານນີ້ນະ ບໍ່ຢາກມີ ຢາກມີກໍແບບເພິ່ນຢາກໄດ້ແພງຫັ້ນນະ.
ໄດ້ແພງບໍ່?
ໄດ້ແພງເກີນ ເອື້ອຍຈົນວ່າ ໂອ້ຍ ອຶ້ງໄປເລີຍ ລົມເພິ່ນບໍ່ເປັນ ເພິ່ນຈະໄດ້ແພງ.
ເຮົາກໍບໍ່ຈັກຄວາມຊິເວົ້າເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ຈັກຄວາມຊິເວົ້າ ເຮົາ
ເຮົາບໍ່ມີແນ່ ບັດຊິໄປເພິ່ນເວົ້າແພງບັດ ຄືວ່າ ນັ້ນໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນ. ເຮົາມີນີ້ກໍເຮົາມີຈາກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍເວົ້າເກີນ. ມີແຕ່ລໍຊ່າງແກ້ວຮອດເດືອນ 12 ແລ້ວກໍ
ລໍໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ປະມານ 5-6 ຄ່ຳ
ໃກ້ລະ
3-4 ຄ່ຳ ແລ້ວກໍຍົກເລີຍເດ້ ເອື້ອຍວ່ານະ ເອື້ອຍຫາມື້
ຫາມື້ໄວ້ບໍ່?
ເດືອນ 11 ແຫຼະ ອອກເດືອນ 11 ແຫຼະ ເອື້ອຍຊິຫາມື້.
ອໍ ອອກເດືອນ 11 ອອກມາແລ້ວແມ່ນຫາມື້ເລີຍ.
ແມ່ນ ຫາມື້ໄວ້ ແລ້ວເດືອນ 12 ມັນຊິແບບມື້ຟູ ມື້ງາມ ມື້ຈົບ ມື້ງາມ.
ແມ່ນເນາະ.
ຖືກມື້ຫຍັງຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອື້ອຍກໍປະມານ
ຕ້ອງຄິດໄລ່ມັນກ່ອນ.
ໂດຍ.
ວ່າຖືກມື້ໃດເນາະ.
ແມ່ນ ຄິດໄລ່ເບິ່ງແລ້ວນີ້ນະ ອອກເດືອນ 12 ປະມານ 3 ຄ່ຳ 4 ຄ່ຳແຫຼະ ຄັນມັນດີແລ້ວກະເອື້ອຍກໍຍົກເລີຍ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ. ບໍ່ຖ້າໃຫ້ດົນນະ ເດືອນ 12 ປະມານຄ່ຳໜຶ່ງສອງຄ່ຳແລ້ວກໍຍົກເລີຍ.
ຢາກເຫັນແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງວຽງອົດໃຈໄວ້ ຢາກເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເນາະ. ໂດຍ. ຂໍໃຫ້ທາງເອື້ອຍເພິ່ນ
ໂດຍ
ໄດ້ເຮືອນໄວໆນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຕາມມຸ່ງໝັ້ນປາດຖະໜາຂອງເພິ່ນ.
ໂດຍ ສາທຸ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ຈັ່ງໃດກໍພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າລໍກິນແກງປານຳເພິ່ນກ່ອນ.
ໂດຍ. ແຊບບໍ່ແຊບ
ຈັກແຊບບໍ່ແຊບ ມັນນະແຊບແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄເດີ ເດີ ສະບາຍດີເດີເນາະ. ນ້ອງເດືອນເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນນຳມາແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າເພິ່ນໄປກ່ຽວເຂົ້າທຸກມື້ເພິ່ນວ່າເນາະ ທາງເອື້ອຍເພິ່ນວ່າ. ຊິເອົາບ່ອງໂພນນີ້ເນາະ ອອກເນາະ ແລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດິນເພິ່ນກໍຄືຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍມາຫາທາງນ້ອງເດືອນ ເພິ່ນກໍບໍ່ຢູ່ແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນໄປຫາຮັບຈ້າງມາກ່ຽວເຂົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ພໍໄດ້ເຂົ້າມາກິນແດ່ ແລ້ວກໍມີເງິນມາຊື້ເຂົ້າ ຊື້ເຄື່ອງໃຊ້ໃນຄົວເຮືອນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝົນກໍຕົກລົງມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຮອດໄດ້ກໍໄດ້. ປ້າ ຜັກນາງຕູ້ເພິ່ນກໍງາມແທ້ນີ້ເນາະ. ພຸ້ນເນາະ ຫີນບອກຫີນບລັອກເພິ່ນກໍຕາກແດດຕາກຝົນໄວ້ດົນນານສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ผู้เสาก็ยากขึ้นจนว่าบ่เห็นเสาได้เด้นี่ โดย โดย นะ โอเค พี่น้องเอ้ย พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเข้ามาโอ้มาลมกับทางเอื้อยเวียง เพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังสิแกงปลาสู่กินพี่น้องเอ้ยเนาะ มา มาพี่น้องเนาะ กินแกงปลานำกันกับเอื้อยเพิ่นมื้อนี้ โดย ก็คือทางน้องเดือนเพิ่นก็บ่ได้อยู่หรอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อได้เอาเงินมาซื้อข้าวแล้วก็ซื้อเครื่องใช้ในครัวเรือนแหน่ แล้วก็เอาข้าวมากินนำแหน่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ไปสองคนกับทางน้าสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดย จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเฮ็ดคลิปดีๆ เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ โดย ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณเด้อเนาะ ที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะ โดยก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเฮ็ดคลิปดีๆ คลิปต่อไป ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โดย เอา บ่าวบุญเผยมาฮอดนี่ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ซะก่อนแล้ว ไปพบพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี บ๊ายบาย